ใครเสร็จแล้วนั่งลงใครเสร็จแล้วนั่งลง ประคองให้ได้ประคอง ผ่านไปสีแดง
มันมาจากอีตอนป้อนนี่แหละ
มันยากไอ้ตอนป้อนในส่งต่อนี่
อีตอนส่งต่อนี่เนี่ย
โอ้นิ่งเหลือเกินครับสีแสดนิ่งเหลือเกิน นิ่งเป็นหลับ ขยับเป็น มีหล่นครับ เอาละครับสีชมพูตามมา ใครเสร็จแล้วนั่งลงครับใครเสร็จแล้วนั่งลง
สีแดงไหวไหมเอ่ย
แดงไหวไหมอ้าวส่งต่อได้ สีแดงมาแล้วทำยังไงจะไม่หล่น
เอา
ทำยังไงจะไม่หล่น
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
สาลิกากำลังป้อนเหยื่อ สีเหลืองสีเหลืองเชิงมาดีครับรอบนี้
ปากอย่าสั่นลูกปากอย่าสั่น
สีเหลืองมาดีรอบนี้ อย่าสั่นครับอย่าเกรง ช้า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 ไม่ต้องรีบมาก เอาเริ่มใหม่เลยถ้าตกเริ่มใหม่เลย ถ้าตกตรงจุดก็ไม่เป็นไรครับตกตรงจุดตกตรงป้อนไม่เป็นไร สีแดงเป็นไงครับคุณครับ
โอ้
โอ
ย้
ย
ปวดเหยื่อไปอีกสักทีแม่พุทธบาเอ้ย
ตายหาแล้วสีแดงเร่งหน่อยเร่งหน่อยสีแดง
โอ้ ยแม่พุทธบา
ตอนนี้ใครนำครับตอนนี้ยังมองไม่ออกว่าใครนำน้ำเงินน่าจะเร็วเลยครับ
สีเขียวครับน่าจะเสร็จก่อนครับมองดูแล้ว
น้ำเงินเหลือกี่คน
สีเขียวครับน้ำเงินเหลือหนึ่งครับเอาแล้วครับ
น้ำเงินเหลือคนเดียว
น้ำเงินนั้น น้ำเงินนั้นเหลือคนเดียวแล้วครับ
โอ้ทีมงานส่งเร็วเลย
น้ำเงินนั้นเหลือคนเดียวแล้วน้ำเงินนั้นเหลือคนเดียวแล้วเอาแล้วสีเขียว
น้ำเงินมาแล้วน้ำเงิน
สีเขียวเริ่มใหม่แล้วครับสีเขียวเริ่มใหม่น้ำเงินน้ำเงินจะหมดแล้วครับน้ำเงินน้ำเงินจะหมดแล้วน้ำเงินคนสุดท้ายน้ำเงินคนสุดท้ายเอา ผ่านไปด้วยดีครับน้ำเงินระดับหนึ่งครับ น้ำเงินระดับหนึ่งสีไหนเอ่ยสีชมพูว่าไงสีชมพูเหลือคนเดียวหรือเปล่าชมพูเอาเขียวครับเขียวเขียวเขียวสองชมพูสามครับชมพูสามเอา ยังป้อนเหยื่อไม่อิ่มเหลือสีแดงครับเหลือเยอะที่สุดครับ สีแดงเหลือคนสุดท้าย สีแดงเหลือสองสามครับโอ้ย เหลืองเสร็จแล้วอันดับสี่
โอเค เรียบร้อยหรือยังครับเหลือสีแดงเหลือสีแดงให้กำลังใจสีแดงหน่อย
แม่พุทธบา แม่พุทธบา อยู่ตรงไหน
เอาละครับสีแดงสีแดงเหลือหนึ่งคนสปิริตครับสปิริตนักกีฬา
เอาให้หมดลูกเอาให้หมดเอาให้หมดสีแดง
เล่นให้ครบ ให้หมดสีแดงอุ้ยตายฮะอ้าว
เอา
ไอ้คนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้ว
เอา
สุดท้ายแล้วสปิริตนักกีฬาครับสปิริตนักกีฬาไป
เอาไป
โอ้นิ่งดีเหลือเกิน เอาละครับเอาละครับ
สีน้ำเงินครับอันดับหนึ่ง